ถวายบังคมจอมราชา พระ ปุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงทัตยไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่งมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยและไทยพระผู้วันในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระ ปุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยและไทยพระผู้วันในถวายใจ สา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Monday Morning Talk ครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร และกิจกรรมทางการศึกษารวมถึงผลงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งและโรงเรียนในสังกัดค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องเล่าข่าวสปป.เชียงใหม่เขตหนึ่งพบกับนางสาวปิยรัตน์วงเติง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในประเด็นการติดตามชุดอุปกรณ์ ดี แอล ที วี และการใช้อินเทอร์เน็ตของโรงเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ช่วงที่สอง เรื่องเล่าข่าวโรงเรียน พบกับ แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์เปิดประตูสู่วัดบวกครกน้อยของโรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อยค่ะ ในช่วงแรกขอเชิญพบกับนางสาวปิยรัตน์วงเติงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับกลุ่ม ดี แอล ict นะคะ จะมีแจ้งข้อราชการสำหรับโรงเรียนให้ทราบอยู่ด้วยกัน สาม เรื่องนะคะ ในเรื่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของการจัดสรรค่าใช้จ่ายสำหรับการบำรุงแลรักษาอุปกรณ์ ดี แอล ที วี นะคะ ก็คือตามหนังสือเลขที่ ที่จะให้ทางกับโรงเรียนได้ปรากฏในบนจอเลยนะคะ ก็คือตามหนังสือที่สสทศูนย์สี่สามห้าสามทับหกทับวสามห้าแปดนะคะ ลงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ สพท.ได้มีการจัดสรรงบประมาณให้กับสำนักงานเขตพื้นที่นะคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงชุดอุปกรณ์ ดี แอล ที วี โรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี นะคะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แบ่งการจัดสรรไปด้วยกัน สาม กลุ่ม สำหรับสพป.เชียงใหม่เขตหนึ่งของเรานะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของกลุ่ม B ก็คือสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีโรงเรียนตั้งแต่ สิบ สิบ ถึง เก้าสิบเก้า โรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นในการนี้สพท.ก็ขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการค่าซ่อมบำรุงชุดอุปกรณ์ ดี แอล ที วี ให้ดำเนินการติดตามโรงเรียนนะคะ เพื่อตรวจสอบในการซ่อมบำรุงชุดอุปกรณ์ ดี แอล ที วี และก็ให้เขตพื้นที่รายงานผลการดำเนินงาน พร้อมกับแนบรูปถ่ายชุดอุปกรณ์ที่มีการทำการซ่อมส่งให้กับสพท.นะคะ ซึ่งทางเขตจะดำเนินการตรวจสอบในการซ่อมบำรุงโดยที่กลุ่ม ดี แอล ict อ่ะก็จะมีการดำเนินการกำหนดปฏิทินในการออกติดตามโรงเรียนนะคะ ให้กับโรงเรียนทราบเป็นหนังสือราชการตามระบบต่อไปนะคะ ส่วนในเรื่องที่สองนะคะ เป็นในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณค่าเช่าใช้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็คือตามหนังสือที่สทศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าทับวหนึ่งเก้าห้าหก ลงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ สพท.ได้มีการจัดสรรค่าเช่าอินเทอร์เน็ตใช้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับสำนักงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้กับโรงเรียนในสถานศึกษาระยะเวลา สาม เดือน คือเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ประจำแล้วก็ได้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จึงได้มีการตรวจสอบ แล้วก็รายงานผลการดำเนินการเช่าใช้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อจัดสรรให้ระยะเวลา เก้า เดือนต่อไปนะคะ เพื่อให้การใช้งานสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปด้วยความต่อเนื่อง สพฐ.ก็จึงจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นงบดำเนินงาน เพื่อเป็นค่าเช่าใช้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลา เก้า เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นผู้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ และให้เขตดำเนินการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบที่เกี่ยวข้อง และเมื่อได้ลงนามในสัญญาแล้วก็ให้จัดส่งสัญญาจ้างสัญญาให้กับสพฐ.ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งได้คู่สัญญาแล้วนะคะ ก็คือบริษัท เอ็น ที นะคะ ซึ่งบริษัท เอ็น ที อ่ะเป็นคู่สัญญาแล้วก็ได้ดำเนินการติดตั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ต ให้กับโรงเรียนในสถานศึกษาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ และต่อมานะคะ ทางกลุ่มงานพัสดุ จะดำเนินการได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่ม ดี แอล ไอ ซี ที และผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นคณะกรรมการในการตรวจรับ จะดำเนินการตรวจรับพัสดุให้เป็นเป็นไปตามเงื่อนไขของสัญญา โดยจะดำเนินการออกโรงเรียนในการตรวจรับ แล้วก็ทำการติดตามในการตรวจรับพัสดุว่าเป็นไปตามเงื่อนไขตามสัญญาหรือไม่นะคะ ส่วนในเรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายนะคะ ทางกลุ่ม ดี แอล ไอ ซี ที นะคะ ก็อยากจะขอฝากทางโรงเรียนในสังกัดนะคะ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ติดตามรายการ Monday Morning Talk ในช่วงเวลา สิบโมง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ก็ขอฝากโรงเรียนได้ดำเนินการติดตามในทุกช่องทางนะคะ ซึ่งเป็นทางเรื่องของ ไอ จี เรื่องของ YouTube หรือทาง TikTok ได้นะคะ ทางกลุ่ม ดี แอล ไอ ซี ที ก็มีเรื่องที่ดำเนินการแจ้งข้อราชการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนางสาวปิยรัตน์วงเติงนะคะ ได้แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการติดตามชุดอุปกรณ์และการใช้งานอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนในสังกัดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และในช่วงที่สองเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน ขอเชิญรับชมแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์เปิดประตูสู่วัดบวกครกน้อยของโรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงทองริน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง
สวัสดีครับครับผมนายไกรชนอ่องราเชล จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดบวกโคกน้อย ตำบลหนองป่าคั่ง
เอ้วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันเหรอครับ
ทุกท่านสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์มาหาคำตอบกันค่ะ Let's
Let's go.
วัดแห่งนี้และเจดีย์มีความเก่าแก่จังเลยนะ เธอคิดว่ามันสร้างขึ้นมากี่ร้อยปีกัน
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปสอบถามเจ้าอาวาสกันเถอะ
งั้นไปกันดีกว่า
เอ๊
ไป กราบนมัสการท่านได้ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติของวัดนี้ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างวัดโรงเรียนและชุมชนด้วยครับ
วัดบกครกน้อยเป็นวัดที่ก่อตั้งมาเป็นระยะเวลาโดยประมาณสองร้อยกว่าปีเท่าที่บันทึกเอาไว้เป็นประวัติวัดพื้นที่ของวัดนั้นเดิมทีมีอยู่ประมาณสี่ไร่แล้วก็มายุคหลังเนี่ยท่านพระมหาครูบาทองสุขได้ทำการขยับขยายซื้อที่ข้างๆวัดเหมาะแก่การที่ศรัทธาญาติโยมได้มาใช้พื้นที่ของวัดได้อย่างสะดวกไม่ว่าทางเทศบาลจะจัดงานอะไรไม่ว่าโรงพยาบาลจะใช้ในการที่จะถ่ายเทผู้ป่วยหรือจะเอารถมาจอดไม่ว่านวดแผนไทยที่ตั้งไว้ที่หน้าวัดให้บริการวัดบกครกน้อยเดิมทีนะชื่อมันมีหลายชื่อชื่อวัดหัวโตบ้างวัดริมคาวบ้างวัดปลายทางบ้างไปตามที่ใกล้ๆนะสมมุติว่าอยู่ใกล้กับแม่น้ำคาวก็บอกว่าวัดริมคาวบ้างอันนี้คือประวัติย่อๆของที่ไปที่มาและชื่อของวัดและพื้นที่ของวัดโดยประมาณนี้คำถามที่ว่าวัดบ้านโรงเรียนหรือย่อๆว่าบวรมันจะมีความสำคัญที่เกี่ยวเนื่องในสมัยก่อนเขาจะใช้วัดเป็นจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางหนึ่งจุดศูนย์กลางในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาจุดศูนย์กลางอันที่สองก็เป็นจุดศูนย์กลางในเรื่องของอาการช่วยเหลือที่เรียกว่าความสามัคคีระหว่างโรงเรียนบ้านระหว่างวัดอาศัยวัดเป็นสถานในการศึกษาเล่าเรียนของเด็กๆยุคก่อนเราจะเห็นได้ว่าในสมัยก่อนการศึกษาในโรงเรียนที่บอกว่าโรงเรียนในวัดมันก็เอื้อประโยชน์ให้เด็กๆที่อยู่ในบ้านพอเข้ามาศึกษาชาวบ้านได้ได้ประโยชน์มีความรู้สึกว่าการได้เข้ามาศึกษาในโรงเรียนในวัดนั้นจะซึมซับในเรื่องของพระพุทธศาสนาเพราะในสมัยก่อนคนที่อยู่ใกล้วัดมักจะนับถือพระพุทธศาสนาเมื่อนับถือพระพุทธศาสนามีพระสงฆ์ในการเอื้ออำนวยในการสอนให้พ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านหรือผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านมีความสบายใจว่าถ้าเข้ามาในวัดมีความรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วได้ได้ถือโอกาสให้พระสงฆ์ได้มีโอกาสได้อบรมย่อมก่อให้เกิดผลดีสอนให้พวกเรานั้นได้ได้รู้จักในเรื่องอันนี้ดีนะอันนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีนะอันนี้สิ่งที่ชั่วนะแล้วกลับไปบ้านพ่อแม่สบายใจว่าวันนี้ลูกหลานเนี่ยไปเรียนเรียนกับพระได้อะไรบ้างเรียนกับครูบาอาจารย์นั้นเขาจะมีการติดต่อประสานงานอยู่กันตลอดกระบวนการของครูบาอาจารย์และกับพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะช่วยกันเราเด็กๆปลูกฝังเด็กๆตั้งแต่น้อยๆให้รู้จักบาปนะอันนี้บาปนะให้กลัวเกรงกลัวต่อบาปแล้วให้ดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามนั้นบวรบ้านวัดโรงเรียนจึงเป็นสามเสาหลักที่จะคอยประคับประคองพวกเราทุกคน ให้ไปสู่เป้าหมายที่ที่ทุกคนนั้นได้วางเอาไว้ให้ประสบความสำเร็จดังที่ได้
ครับ
อะไรก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ
สวัสดีครับ
ข้อมูลชุมชนนี้มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ชุมชนหนองปลาคั่งนี่เดิมทีก็เป็นชุมชนเล็กๆนะครับแต่ต่อมานี่ก็ความเจริญเข้ามาเนาะชุมชนใหญ่แล้วก็ตอนนี้เป็นชุมชนที่ว่ามีคนอยู่เยอะมาชุมชนนี้แต่ก่อนชื่อหนองปลาคั่งเพราะว่ามีการปลูกข้างทำไปตั้งเป็นชุมชนหนองปลาคั่งขึ้นมาชุมชนหนองปลาคั่งนี่ก็เดี๋ยวนี้ประชากรเยอะครับประชากรแฝงประชากรที่ว่ามาอยู่อาศัยเนาะเป็นชุมชนใหญ่ก็มีชุมชนขึ้นมาอยู่หลากหลายคนเข้ามาอยู่ในพื้นที่กันนักครับ
แล้วมีความสัมพันธ์กับโรงเรียนกับวัดยังไง
โรงเรียนนี่เดิมเดิมทีแรกๆแล้วจะอยู่ที่วัดโรงเรียนนี่นะครับก่อตั้งมาจากที่วัดเป็นโรงเรียนวัดบกคกน้อยของเรานี่มันก็มีการพัฒนาขึ้นนะครับมีเปิดบริจาคพื้นที่ให้ทำโรงเรียนก็เลยก่อตั้งโรงเรียนขึ้นมาได้ประมาณเจ็ดสิบแปดปีประมาณคร่าวๆนะครับทำเป็นโรงเรียนขึ้นมาเล็กๆแล้วก็ต่อไปก็พัฒนาเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนใหญ่โรงเรียนกับชุมชนนี่ก็คืออยู่ร่วมกันมาตลอดแล้วก็วัดนี่วัดนี่ก็เป็นพื้นที่ของเขตหมู่สองอันนี้ก็คือว่าจะเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้านจะมีวัดเป็นฐานเขานะครับก็จะมีกิจกรรมมีอย่างกับชุมชนก็ร่วมกับกับวัดกับโรงเรียนพัฒนาไปด้วยกันตลอดทีนี้เจ้าอาวาสเพิ่นก็โอเคเออมีก็ประสานกันตลอดเนาะกับชุมชนกิจกรรมอย่างก็ร่วมกันตลอดครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน
ขอบ คุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณโรงเรียนบ้านบวกครกน้อยนะ ชุมชนบ้านบวกครกน้อยนะคะนำเสนอแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์วัดบวกครกน้อยค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการ Monday Morning Talk ครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สามารถติดตามรับชมรายการได้ทางช่อง YouTube ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ